สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับสออีสานชาแนลครับ ชาแนลดีของคนอีสานครับ มื้อนี้ก็ไปออกกำลังกายมาครับแล่นเมื่อยๆแวะตลาดครับ ได้อันนี้มาครับ เห็นไหมครับ ไส้ใหญ่ครับ ไส้ใหญ่ <laughs> เอาขี้ออกแล้วนะครับ ยังได้ใส่ <laughs> เราจะมาหมักไส้ใหญ่ครับ เป็นกับแกล้มครับวันนี้ เพื่อบอกพี่บอกน้องนะครับ เป็นสูตรครับ เป็นสูตรง่ายๆ ทำอย่างไรไส้ใหญ่จะไม่มีกลิ่นและกินได้อร่อยนะครับ มีเพจนี้เพจเดียวครับ สออีสานชาแนลครับ มาครับ มาดูขั้นตอนกันเลย ดูขั้นตอนกันนะครับ มาเบิ่งนะครับเฮ็ดจั่งไหนผมจะเอาใส่ลงก่อนปึ๊บซื้อมาครับ เจ้าขายถุงละห้าสิบบาทครับอยู่ตลาด ลำไส้ใหญ่หมูนะครับ ปัญหาของการกินไส้ครับ ก็คือมันมีกลิ่นครับ ก็คือลำไส้ครับ ก็หูอยู่เนาะยังอยู่ในไส้นะครับ มันก็สิมีกลิ่น กินแบบบ่เป็นตากิน ก่อนอื่นเฮามา ล้างก่อนครับ ล้างก่อน นิดนึง เปิดน้ำใส่ก่อนครับ ก่อนอื่น ครับ เปิดน้ำใส่ไป ครับ ขั้นตอนนี้ครับ เป็นขั้นตอนสำคัญครับ ข้างในไส้นี่มันสิมีไขมันครับ เราเอาไขมันออกก่อนครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องปาดก่อนครับ แผ่ก่อนนะครับ มันสิเหนียวเด้อ ระวังมือเด้อ เด็กน้อยก็เฮ็ดบ่ได้ให้ผู้ใหญ่เฮ็ดเด้อครับ ตัวนี้ครับ มันสิเหนียว ขอเปลี่ยนอาวุธก่อน ตัวนี้น่าสิบ่ได้ครับ เปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นครับ เด็กๆควรระวังมีดครับ ของมีคมครับ ถ้าเฮ็ดบ่ได้ให้ผู้ปกครองเฮ็ดก็ได้เด้อครับ ครับ ก็เอาออกมาครับ แผ่ออกมาเลยครับ แผ่ออกมาครับ แผ่ออกมาครับ ถ้ามันยาวเกินไปเราก็ตัดนะครับ มื้อนี้ผมก็สิอบคือเก่าล่ะครับ อยู่บ้านมันดังไฟบ่ถนัดครับ ก็สิได้อบครับ พี่น้องก็ถ้าเบิ่งครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าอยู่บ้านนอกบ้านนาครับ อยู่บ้านเฮาอีหลีเฮาก็ สามารถที่จะ ครับ ทำการ ย่างก็ได้ครับ ครับ โอเค เดี๋ยว ผมสิขูดให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ สิ่งที่ต้องเอาออกครับ นี่ครับ พวกนี้แหละครับ เอาออกให้เบิ่งเลยครับ อย่าไปเสียดายครับ ส่วนใหญ่บ่ค่อยมีผู้เอาออกนะครับ แต่ว่านี่ไขมันล้วนๆเลยครับ นี่ที่มันติดอยู่มันเป็นพังผืดนี่ครับ เอาออกเลยครับ มันซื้อใส่ใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับผม
ล้างด้วยเกลือละลายน้ำสามช้อนโต๊ะครับ แล้วก็จั่งล้างออกด้วยน้ำเปล่าครับ จักสองเทื่อเด้อครับเด้อ
เปิดใส่ ที่เขาพักไว้เนาะเขาก็มาล้างอีกน้ำนึง ทีนี้ใส่น้ำหลายๆเลยครับบัดนี้ครับ ล้างอันนี้คือล้างเอาความเค็มออกครับล้างเอาเกลือออก
ล้างน้ำจักสองเทื่อ แล้วก็มาพักไว้เด้อครับเด้อพักให้มันสะเด็ดน้ำก่อนจั่งเอาไปหมักมันจั่งบ่จืดครับผม เครื่องปรุงสิมีพริกไทยกับกระเทียมเด้อครับ เราก็ตำให้มันละเอียดครับ ตำละเอียดแล้วก็พร้อมหมักเลยครับ ถ้าหมักแล้วสิเป็นลักษณะนี้ครับออกมาน่ากินบ่ครับพี่น้อง ผมสิหมักทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีนะครับเดี๋ยวสิอบแล้วก็จั่งสิมาเบิ่งว่ามันสิเป็นตากินส่ำใด ลุยครับผม พี่น้องมาครับ พร้อมอบแล้วครับ ต่อไปเป็นการลำเลียงไส้ครับ ลงหม้อครับ ครับเบิ่งได้ครับไส้ครับ อ่าไส้ใหญ่นี่ครับว่างทับซ้อนกันได้นะครับเพราะว่า เวลาเฮาเฮาอบแล้วมันจะหดลงครับ ถ้าเป็นไส้ครับก็ต้อง สิให้แฮมดีครับก็คือต้องกลับข้างถ้าขี้คร้านก็คือใช้อุณหภูมิประมาณ สองร้อยยี่สิบห้าองศาครับแล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีครับ มาเบิ่งกันซะก่อนครับเพราะว่า มันจะแฮมครับพอดีครับกรอบกรุบๆเลยครับ ได้ที่แล้วนะครับ เราก็ เหมือนเดิมครับ อุปกรณ์ครัวผมก็มีซ้ำนี่แหละครับ อบ ทิ้งไว้ครับ แล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผม ผมก็สิซอยให้เบิ่งครับเพราะว่าหมูที่อบสุกแล้วมันสิเป็นคือเห็นคือภาพเลยครับกรอบน่ากินครับถ้าน้ำจิ้มครับใส่น้ำจิ้มเก่าด้วยครับสูตรน้ำจิ้มไก่อบ เอ บี ซี นะครับที่ผมแนะนำไปแล้วก็ไปเบิ่งใน YouTube ในช่องของผมนะครับสออีสานชาแนลนะครับอ่านี่ผมซอยแล้วครับน่ากินบ่พี่น้องครับ เป็นตะกินคือหยังครับเบิ่งครับน้ำจิ้ม เจียว ครับ ฟังเสียงเลยครับกรอบบ่กรอบ กินหายไปเลยครับพี่น้องเลย มีแต่ความแซ่บกับความนัวครับอยู่นี่ ครับ นี่แหละครับ กับแกล้มก็ได้ครับเป็นอาหารก็ดีครับ มันจะเป็นการเปลี่ยน อคติกับลำไส้ใหญ่ไปเลยครับเจ้าสิบอกโอ้ไส้ใหญ่โลละหกสิบบาทนี่ซื้อไปเฮ็ดกันนะสิว่าครับ แถวบ้านผมเนี่ยประมาณนี้นะครับแต่ว่าทางพุ่นบ่รู้เท่าใดครับทางบ้านพี่น้อง ก็ลองไปเบิ่งครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง นั้นเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งครับว่าแซ่บส่ำใดตามมาเลย เรียบร้อยครับใส่ เดี๋ยวผมจะชิมให้กินครับอันนี้คือไส้ใหญ่หมูอบครับ ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งล่ะครับ เอามาจะกินให้เบิ่งครับมาเบิ่งครับมาเบิ่ง ครับ เสียบบ่ครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ มากินนี่ บ่ได้ตัวครับเฮ็ดกินมึงครับ เราเยอะ มันครับแจ่มเลย ลองไป อุณหภูมิหรือว่าการหมัก การหยังนี่ครับ เฮ็ดสูตรผมเลย ครับ คันใส่หลายอันนี้ผมซื้อมาประมาณโลนึงคันใส่หลายเขาก็เพิ่มปริมาณขึ้นไป ครับ นี่แหละครับผมบอกแล้ว คันใครมากดไลค์กดแชร์กดติดตาม สออีสาน Channel เนี่ย มีแต่แนวกินครับ นี่ประโยชน์ทั้งนั้นเลย กินแล้วแซ่บครับ กินบ่แซ่บบ่กินครับ ไปกินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่งสออีสาน Channel ครับ มีสูตรการเฮ็ดการทำให้พร้อม โอ้ กรอบครับ บ่มีกลิ่นใส่เลยครับมันสิเป็น บอกว่าถือครับไปเฮ็ดกินเบิ่ง ครับ บ่มีกลิ่นใส่เลย เบิ่งครับ โอ้ คันหิวก็ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับเด้อ รสชาติครับ อันนี้เนี่ยบ่สามารถจะเอาออกวิดีโอได้ครับคันออกวิดีโอได้หมู่เจ้าสิอยากนำผมเลยครับ ถ้ามีแนวแก้ข้าวจักหน่อยยังสิแซ่บครับ <laughs> อย่าลืมนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อสออีสาน Channel ครับ Channel ดีของคนอีสานและคนที่ชอบทานอาหารอีสานครับ จังได้กะมื้อนี้กะคงสิ เอาไม้พี่น้องเบิ่งครับซ้ำนี้เด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ